สบ,บายดีลูกค้าที่นาหากักหมดทุกคู่ทุกคนเนาะเมื่อนนี้เขามีรถดใหม่เขามานำเสนอเด้อลูกค้าเด้อเป็นรุ่นดีบาโล,โลเนาะปีสองพันลูกค้าสภาพแมนนางฟ้าเลยจักดีสีงามสีใหม่ลูกค้าสีเอียเอ่ยมเลยสัมอกห่างเลยเนาะเรื่องสีสภาพมหไม่งามงามเลยเนาะอะาจะมาเบิง่งอ้อมคางกันก่อนลูกค้าเดี๋ยวสิรีวิวไปถ่งละ้นตอนให้ลูกค้าเบิ่งเด้อ ับห้องว่าใายได้คันนี้บอ่อพิษวังในนอนลูกค่ะรถงามๆรถใหม่เลยรถค,คันนี้สีใหม่ๆสีงามๆเลยลูกค่ะสภาพจักรร้อยสภาพจักร้อยสภาพสรงหลังร้อยรถงามๆเลยรถนะให้ได้ไปบอ่อพิษวังแนนอนมอสาะสล็อกเพ่อคข้าเาว้าขายเาวแก่เครื่องแก่ของเนาะ ามาเบิงทีละขันตน้นขันต้นตะกอน,กอนเดี๋ยวสิให้เบิกง w i งล่างเนาะลูกค้าเนาะแผ่นต้นเดิมเดิมจะคางงานเดิมแผ่นต้นเดิมแผ่นต้นเดิมเดิมเลยามาเบิกง w i งล่างกันบัดนี้ s w งล่างก็ประมาณนี้เด้อลูกค้าเด้อ s w งล่างประมาณนี้เนาะคันซีมาเบิงคันซีบัดคันซีเนี่นยว่าเดิมบัดคันเลยโบตากโบเจาะเนาะค่ะ บ่ตบอ่อเจาะเนาะขันซเดิมเเลยเนาะขันเนาะอ่าง้บบขันซีนอกในเดิมเดิมเลยลูกคันซนอกในเดิมเเลยอ่าเดี๋กันซีบ้างนัดระบบส่งล่างงามไหลูกค่าระบบส่งล่างงามไล ผมยังมวยยังเนาะเออประมาณนี้หะบ่งพัสองร้อยอ่าอ่าขัดซีประมาณนี้ละขัดขัดขัดซีงามอ่าทำเบิ่งด้านในกันบัดนี้มาเบิ่งด้านในเนาะลูกค้าเนาะมาเบิ่งตับโลด้านในตับโลด้านใน เดิมๆเลยลูกค่ะเบาแตกเบาหักเนาะตับโลงามๆเลยตับโลเป็นเบาะหนังเด้อลูกค่ะเด้อเป็นเบาะหุมหน,นังเด้อเป็นเบาะหุมหน,นังงามๆเพดานเพดานเดิมๆเลยเพดานเด้อเพดานขัดลายเพดานอ่าสภาพแครบกะปกติทุกอย่างเลยเดี๋ยวเขาจะมาติทาดทะเบงเดี๋ยวเขาจะติดทะเบงเนาะมีเสีไดอะไรก็เจ เดสิบติดแล้วเปิดจักให้เบิ่งเลยลูกพ่ะสภาพมันเป็นอะไรติดหนจะบาดเดียวนะเดี๋ยวเราติดใช้อะไรให้เบิ่งเลยใช้จักให้เบิ่งทางในเดียเด๋ยวลูกพรเด้อ เย็นจักประมาณนี้รถพาเดอร์รถปอดีล่าเพื่อนเพื <transgender women> <rix> ่อ <naughty victims> ุกนนี่กือ่าะรัดจั้อยั้อยมากวัวันะจัลสุกนมาแต่สวนเมื่อวานนี้ ภาพงามๆเลยลครับระบบพื้นระบบไฟร่อยเด้อสนใจข้อมาเบิ่งรถตัวจริงได้สนใจข้อมาเบิ่งรถตัวจริงได้เด้อคุณผเด้อเปิดในในงามเลยเด้อได้ได้ได้ความพิเศงในนอคทันสายสภาพสภาพจากวันน้ำฝ้าเลยครับ สนใจพัดทงเศษเขาได้หรือว่าเบอร์โทรเขาได้เราูก้าเนาะสนใจพัดทงเบอร์โทรเขาได้เนาะเดี๋ยเด้อดสำงหรับสิ่ของมาติดตามขอบมาเบิ่งได้รถอยู่สวรรค์นะเขียนเจ้าขอบใจขอบใจ